สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผม JAMEZEE ปีละคลิป เอ้ยไม่ใช่ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight นะฮะกับปาร์ตี้เดิมนะฮะ ไว้พิธีแล้วก็หนุนนนระเบิดขวดนะฮะ โอ้โห สุดยอด
ชื่อคาเท่ปะ
เริ่มแล้ว โอ้โห
คอนชู
คนชั่ว
เบบี้เย่
ไม่จะพี่อ่านไม่ถูก
ต้องอ่านว่าอะไรอะ
มันต้องอ่านว่าคอนชูเบบี้ยา
คอนชูเบบี้เย่แล้วก็
ฮะ
สติเหวนแก่น แล้วก็นนห่ำระเบิดเฮ้ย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 
โมลิเลยครับ
เฮ้ยหนีเร็วเค้กว่ะ
เอามา
มีคนฟาร์ม
อยากจะบอกฆาตกรนะว่ากูตายได้นะแต่กูไม่ตาย
เอาว่า
ยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
อืม เพลงเพลงอะไรวะ
แหกปากกันเบิร์ด
คุยอะไรกันกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ๋อเมื่อกี้ด็อกเตอร์สเตนภาค
ก็มึงไม่ดูอ่ะ
4
ว่าหลอกกูมูนไนท์ชื่อ
ล็อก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 
เฮ้ย
เท่เลย
ล็อกเครื่องล็อกเครื่องล็อกเครื่องบ้านเล็กพี่เบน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 
เบนเบนบ้านเล็กล็อกเครื่อง
มึงเชื่อกูว่าที่กูทักไปขอรหัสเข้าคลาสรูมตั้งแต่วันนั้นแหละจนตอนนี้เขายังไม่อ่านแชทเลย
เขาก็
ขอชื่อย่ออาจารย์หน่อยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
หมดนี้
มาแล้วลิน
วิลิ
ลิน
โอ้โห
นยามาโมกะ
กูเนี่ยโดนแล้ว
บอกแล้วไงว่านิ่งไว้
นี่
กลัวไม่กลัวกลัวว่าล่ะกลัวว่าล่ะกลัวที่ไหนอะ
<laughs>
ไปบนบ้านใหญ่แล้วกันนะ
ซ้อมอยู่กลางป่า
ซ่อมอยู่กลางป่าไปซ่อมกลางป่าดีกว่า
ไม่ work ไม่ work ละว่าแล้วโอ้ยมีโทเทมไฟ
รู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนี้
ยังไม่ได้แตะเครื่องเลย
มีอะไรธานาโทปะลูกหัวกะโหลก
เราเลือดขึ้นมา
ใช่
โอ้โหไว้เราติดสถานะเต็มเลย
ใช่ใช่
ไหลบ้างวะอะ
เฮียแล้ว
โอ้ยเหี้ยจังเลย
มันมาแน่เลย
เข้าไปในบ้านหรือเปล่า
มันต้องมีบาร์บีคิวพลาซ่าแน่เลย
เจซี่ปั่นอยู่ปะ
ผมกำลังจะไปช่วยนนท์นะพี่เมื่อกี้
มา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 
ไปช่วยเลย
กำลังไปช่วย เดี๋ยวมีคนไปแล้ว
เดี๋ยวมาคนเดียวเลยเอาคนเขากำลังจุกอยู่
มามีบัลโล่มีบัลโล่
มันก็เห็น
แทงให้หน่อยจ้า
ว่ามึงวิ่งไปเนี่ยโลกอะไรเนี่ยไม่ใช่ขั้นหนึ่งนะ
บัลโล่หนึ่ง <laughs> เพิ่งได้มาเมื่อกี้สดร้อนๆเลยหิวป่ะเพื่อน หรือว่า
ไม่อยู่เลยถามมาได้
นี่หลังนี่หลังดิดูโคตรเร็ว ปี๊ดปี๊ด
ไม่เห็นเลยหลับตาข้างเดียวเล่นอยู่เมื่อกี้
<laughs> ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่เอ้ยทำไมไม่เห็นว่าไว้น็อกตรงไหนวะ
ซ่อมใกล้เสร็จ
เออมันไม่เห็น
น้องบ้านใหญ่น้องบ้านใหญ่มันไม่เห็น
ก็ซ่อม
อ๋อ
ตาบอด
ตาบอด
ติดตาบอดตาบอด
อ๋อ
มันไปทางคนที่ซ่อมคนเดียวไปแล้วไปแล้ว พี่จีเพื่อนกำลังวิ่งมา
เที่ยแต่กูมีบอลโล่นะให้กูไปนะ
โอเคพี่ทีไปแล้ว
พี่ช่วยได้เหรอ
ข้างหลังไปแล้ว พี่ทีผมหิวให้เปล่า
ได้ไหนอะ
นี่ข้างหน้าพี่ทีข้างหน้าเลี้ยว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 ขวามาดีดี
แล้วฉันล่ะคะท่านผู้ชม
เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ซ้ายผมโอ้โอเคอยู่นี่
เดี๋ยวถ้าช่วยไว้ลงมาเดี๋ยวพี่จะแลกแล้ว ถ้ามันไล่ไว้ต่อ
เฮ้ยกับสว่างคาตาอยู่
พี่อะไรอะ
เฮ้ยจะหลุด
อุ้ยไม้โอ้โหไม่ทัน
แต่ไม่หลุด เฮ้ยจะหลุดจริง
สุดแล้ว
เฮ้ยจะหลุดจริง
เอาว่าเอาว่าสวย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 
ไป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 
มันจะแขวนเสาไหนของมันวะไกลเกิน มาบ้านเล็ก
เฮ้ยมันตามไว้ต่อมันไม่หยุด
โอ้บ้า
ข้อสองนี้ก่อนข้อสองนี้ก่อน
บ้านเล็กมีเครื่องแถมเป็นเบสเมนต์ด้วย
เฮ้ยมันตามพี่
เอ้ามันแกล้งเฟดไอ้เหี้ยทุเรศ
แม่ง
<laughs>
เมื่อกี้นึกว่ามันเฟดยืนมองอยู่
มันแซงว่าเฟด
โอเคครับเลยนะ
ที่กำลังไปยืนฮิวตรงที่มันเฟด
เอานี่ใครอะ
กู
ชิบหายแล้วไว้กูขอโทษกูไม่รู้อยู่
<laughs>
มาเดี๋ยวแลกให้เดี๋ยวแลกให้เดี๋ยวกูดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูวิ่งหนีมาแล้วมันตามกู
เออ
หนีไม่ตามยัง
โหแต่โดนเบ็ดเม้นว่ะแม่งเอ้ย โหน้องลิน วิ่งขึ้นไปแล้ว เดินไปทางที่มีคนวิ่งอยู่ แล้วก็ฮิวอยู่ด้วยน่าจะไปทางคนฮิวนะ
ไปไหน
กูนี่
นอนรอไว้นอนรอไว้รอไปทางอื่นรอไปทางอื่น
เอาว่า
เอามาขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลย
เอาหวย มีบัลโล่มีบัลโล่
สรุปมันรอบอลโล่หมด
โอ้มี
นนโดน
เหี้ย
น่าจะกลับมานะ
กลับมาอุ้มอยู่
เอ้ยมันอุ้มว่ะรักษาแป๊บ
แน่นอน
ใครเดิน
นายระวังมันเดินมาทางเรา
ตรง
เหี้ยละ
ตรงไปทางคนที่วิ่งอยู่
วิ่งกันอยู่3 คน
สามคนเลยเยอะ โอ้กูเดิน
ไอ้นนท์
โอ้ยนนตาย
ไอ้นนท์ชอบโดนซ้ำ
ตัวเต็งไงมันต้องเอาออกก่อน
โอ้กู
เออแบบเห็นชุดแล้วแบบไอ้นี่แม่งต้องโหดแน่ๆเลยเก็บแม่งเลยแล้วกัน
กดแล้วเสาอยู่ตรงหน้าด้วยนะ ไปหน้ามาก่อนเพื่อน
<laughs>
โอเคได้เวลากินข้าว
นี่ไงมึงพูดว่าหิวข้าวไงมันก็เลยส่งขอให้ไปกินข้าว
ดาวแบบ
วะ
วู้มันเจอฉัน
เดี๋ยวพิธี
ที่เบดเมล โอเคอะไรวะ
เบดเมนต์พี่เบดเมนต์มาเป็นสะท้อน
อืม
damage
พูดเลยแล้ว
ที่หายไปอยู่ตรงนู้นไปไม่ได้
ผ่านเสร็จแล้วพี่
เฮ้ยแล้วมึงร้องทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวด่าพิธีอ่ะ
ไม่ <laughs> อีกา
ไป
อ๋ออีกาอีกาเฮ้ยแมวขึ้น
อีกา
แมวเด้ง
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันกำลังอยู่กับผม
โอเคโอเค
มันอยู่กับกุ้ง
โอ้ my god
อยู่ที่บ้านใหญ่
จุกเลยไม้ทุกแผ่นเอาไปเลย แย่ กระโดดแรงด้วยนี่ไง เสียเวลานะเนี่ย
เก็บขอบเก็บขอบเก็บขอบ อะไรวะเนี่ย
เอาว่ะเจอที่เก็บขอบด้วยอะพี่หนูเก็บขอบไม่เป็นเลย
เอ้า อะไรวะ What <laughs> อันนี้ใครหลอกใคร อุ้ย
หลอกกันเอง พี่ไอ้รวดเร็วอะไรเงี้ยไหมมันรวมเข้าตู้ด้วยปะ
ไอยเดี๋ยวโดนตีฟรี no เอ้า
รวมใช่ไหม
รวมเข้าแต่ไม่รวมออก
เอาเหรอ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอ่ะ
ก็ถ้าเข้าปุ๊
โอเคโอเค
บแล้วออกปุ๊บมันก็ยังไม่ได้ไง
อ๋ออ๋ออ๋อพี่เครื่องนู้นเครื่องนู้นเครื่องหน้าประตู
เครื่องนู้นเครื่องนู้นเครื่องนน
หนูจะไปปั่นไม้หมู
มันคือเครื่องนน
อ๋อมันไปตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่นนปั่นตรงนี้แล้วก็วิ่งหนีไปตาย
อ๋อ
เออ <laughs> แตก
เอื้อ
สี่เครื่องเสร็จทันแน่นอน
แน่นอนเลยเหรอ
ใช่
แน่นอนเลยพี่
แน่นอนทำไมไม่มา
แขวนใกล้มาก ผมแขวนหน้าบ้าน
ใช่ครับ บ้านไหน
หน้าบ้านใหญ่พี่ ข้างๆเครื่องที่ซ่อมกันเลย
นั่น
ทั
<laughs>
เลย
น
ไปแล้วไปเครื่องซ่อมเอ้าไม่
ไปไม่ไปไปไหน
ไปทางอื่น
มันใช้ไอ้นั่นปะน่ะ งั้นเราอย่าเพิ่งซ่อมเสร็จไหม
มันวิ่งในตู้ข้าวโพดอยู่
ไปช่วยก่อนไหมแล้วค่อยมาแตะ
ได้ไว้ไปช่วยก่อน
ไปแล้วไปแล้วไปเครื่องซ่อมแล้วไปเครื่องซ่อมแล้ว
ที่98ไว้
พี่มันไปแล้วนะ
ไป
เอ้ามันเห็นหนู
เจอไว้
เอ้ยมันไม่เอามันไม่เอา
มัน ยังไม่เห็นไปช่วยไปช่วยไปช่วย
มันไม่มันเห็นแล้วพี่
มันหาอยู่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
โอเคพี่ไปช่วยพี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
ได้อยู่ได้อยู่
พี่ไปช่วย
อดทนได้อยู่
พี่ไปช่วย
พี่มาทีแล้วพี่มาทีแล้ว
ดีซี ดีซีเครื่องเมื่อกี้ไปติดเครื่องแล้วเปิดประตูเลย
เอาเพื่อ
ได้เลยพี่
มันกลับไปมันกลับไป
เฮ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนมันตีไม่โดน
เสร็จเลยนะพี่เสร็จเลยนะ
มันตีโดนติดเสร็จเลย
เสร็จ อ๋อเสร็จแล้ว ประตู20
โอ้ฟ้ากูจะไปยังไงให้ทันวะเนี่ย
20
ประตู40ประตู50
ประตู50
ถูกไป
ประตู 75เอ้ยมาแล้ว
ใบหวยมาเลย
เปิดให้เสร็จเปิดเลย
เปิดเลยปะ เปิดเลยพี่ไปแล้ว
ออกเลย
อ้า
แต่กูเนี่ยออกไม่ได้
<laughs>
พี่ประตูฝั่งนี้ก็เปิดอยู่นะ
มันอยู่
โอ้ยผม
โอเคประตูไหน
ประตูตรงบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่
บ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่โอเค
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เรียกว่ารอด
กูบังให้ไม่ได้นะ
รอดหมด
อย่าพูดอย่างนั้น อย่าเพิ่ง
<laughs>
โอเคพูดได้แล้ว ฮัลโหล
ก็ฮิวตัวเองอยู่ไม่เห็นหรอ
ไม่ใช่จะหิวให้ด้วยเอาเจม
พิธีโคตรเอาพิธีทีแบ็กฆาตกรด้วย
คืออะไรวะทุบหน้ามันเหรอ
คือแบบกดย่อรัวๆ <laughs> เขาเรียกทีแบ็ก
อ๋อ
ใช่ใช่
เอออุ้ยกระโปรงเปิดกระโปรงเปิด
อันนี้เรารอดหมดเหรอ เอ้ยติดเลทไม่ได้
รอดสามเท่ากับรอดหมดวะเอาวะ
เอาว่าหัวนนรอดคนแรกเลยเนี่ยว่ะ <laughs> นี่ว่าแล้ว
จริง <laughs> รอบคนแรกเลยหนีว่า
ไม่เลย เนอร์แบบโค้ดเนอร์
เป็นลูกคอเฉย